สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยของคุณครู Rinrada จะมานำเสนอเกี่ยวกับคำอวยพรนะคะ เมื่อวานเราเรียนเรื่องการเขียนคำขวัญไปแล้ว วันนี้มาดูเรื่องการเขียนคำอวยพรนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดู YouTube ของคุณครูอุ้มนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆชั้นป ห้า ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มคนเดิมเลยเป็นยังไงบ้างเด็กป ห้า เราไม่ได้เจอกันหนึ่งอาทิตย์เต็มๆวันนี้ครูอุ้มนำสาระความรู้ดีๆมาฝากทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ครูอุ้มจะสอนเรื่องอะไรอยากรู้ไหมอยากรู้หรือเปล่าอ่าแง้มนิดนึงเอ๊ะเห็นปะบังแง้มบังแง้มอ่ะวันนี้ครูอุ้มจะสอนเรื่องการเขียนคำอวยพรการเขียนคำอวยพรเนี่ยถือว่าเข้ากับช่วงเทศกาลตอนนี้มากๆเลยเพราะว่าในขณะที่ครูอุ้มกำลังพูดอยู่ณเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงปลายปี สองห้าหกหนึ่ง ซึ่งกำลังจะขึ้นปีใหม่ในปี สองห้าหกสอง การเขียนคำอวยพรเนี่ยก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับน้องๆทุกๆคนเลยอย่างเช่นวันปีใหม่เนี่ยอยากจะอวยพรให้เพื่อนผ่านทางไลน์อยากจะอวยพรให้เพื่อนผ่านทาง Facebook หรือคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถจะนำหลักการอวยพรที่ครูอุ้มสอนในวันนี้เนี่ยไปอวยพรได้ซึ่งครูอุ้มก็จะคิดว่าน้องๆเนี่ยสามารถที่จะอวยพรให้กับทุกคนเนี่ยได้อย่างถูกต้องและก็สุภาพสมบูรณ์ผู้ที่เราเนี่ยอวยพรให้เขาก็จะมีความสุขด้วยนั่นเองพร้อมเรียนหรือยังพร้อมเรียนหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปเลยปุ๊บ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 แหมต้องมีเสียงนิดนึงนะจะได้ดูหน้าอะไรหน้าตื่นเต้นอ้าวเรามาดูวันนี้จะสอนการเขียนคำอวยพร การเขียนคำอวยพรเรามาดูก่อนโอกาสในการเขียนคำอวยพรว่าเราจะเจอโอกาสอะไรบ้างที่เราจะอวยพรให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสอะไรบ้างนะฮะหนึ่งวันปีใหม่โอ้โหอันนี้ชัดเจนนะใกล้จะปีใหม่แล้วสองวันเกิดอันนี้ก็ชัดเจนถูกไหมวันเกิดเราก็อยากจะอวยพรสามวันสงกรานต์สี่งานแต่งงานห้าจบการศึกษาอันนี้คือโอกาสต่างๆที่เราจะได้อวยพรให้กับคนที่เรารักอย่างเช่นวันปีใหม่เราก็อยากจะอวยพรให้เขามีความสุขวันเกิดเราก็อยากจะอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จต่างๆวันสงกรานต์เนี่ยส่วนใหญ่เราอวยพรให้เพื่อนไหมไม่นะเราจะอวยพรให้ใคร ให้กับญาติพี่น้องของเราญาติผู้ใหญ่ของเราเพราะว่าวันสงกรานต์เนี่ยบางทีเป็นวันรวมญาติเราก็จะไปส่งน้ำพระหนึ่งไปส่งน้ำญาติผู้ใหญ่ไปส่งน้ำปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องของเราเราก็จะได้มีโอกาสอวยพรให้ท่านด้วยงานแต่งงานอันนี้อาจจะไกลตัวหนูนิดนึงนะเพราะว่าหนูยังไม่มีเพื่อนที่อยู่ในวัยแต่งงานถูกไหมแต่ถ้าต่อไปนะหนูเนี่ยได้ไปร่วมงานแต่งงานก็สามารถนำหลักการอวยพรที่อุ้มสอนเนี่ยไปอวยพรได้และสุดท้ายจบการศึกษาตอนนี้หนูอยู่ป ห้า ถูกไหมยังไม่จบการศึกษาแต่อีกปีหนึ่งหนูจะอยู่ป หก บางคนพอจบป หก ปุ๊บก็ต้องไปต่อม หนึ่ง ที่โรงเรียนอื่นก็ได้จะมีโอกาสอะไรอวยพรให้กับเพื่อนๆนั่นเองในวันที่เราเนี่ยถ่ายรูปชุดคุยสวยๆด้วยกันรับวุฒิบัตรด้วยกันก็อยากจะลงรูปใน Facebook อยากจะลงรูปใน ไลน์ แล้วก็ร่วมอวยพรโอกาสต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถใช้หลักการอวยพรได้หมดเลยเอาล่ะ ผ่านเนาะคราวนี้มาถึงหลักการเขียนคำอวยพรอันนี้สำคัญมากสำคัญมากเวลาเราจะอวยพรให้ใครก็แล้วแต่เราต้องรู้หลักการนิดหนึ่งข้อที่หนึ่ง คำอวยพรจะต้องสอดคล้องกับผู้ที่รับพรและโอกาสคือเราจะต้องรู้ว่าใครที่เราจะอวยพรให้กับโอกาสอะไรสมมุติวันนี้วันเกิดเพื่อน เราก็ต้องชัวร์เราก็ต้องมั่นใจนะว่าเฮ้ยวันนี้วันเกิดเพื่อนจริงหรือเปล่าถูกไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยเคยอวยพรวันเกิดเพื่อนแล้วอวยพรยังไงผิดวันอวยพรผิดวันก็จะบอกเธอเธอฉันไม่ได้เกิดวันนี้ฉันเกิดพรุ่งนี้นะเราก็จะหน้าแตกถูกไหมดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าโอกาสที่เราจะอวยพรเนี่ยวันที่ถูกต้องหรือเปล่าและผู้รับพรเป็นใครผู้รับพรสำคัญมากถ้าผู้รับพรเป็นเพื่อนเราภาษาที่เราใช้ก็จะสนิทสนมถ้าผู้รับพรเนี่ยอายุมากกว่าเราเช่นรุ่นพี่เราภาษาที่เราใช้ก็จะสนิทสนมมากไม่ได้ก็จะเป็นภาษาที่สุภาพขึ้นมาหรือผู้ที่เราอวยพรเนี่ยเป็นญาติผู้ใหญ่ ภาษาที่เราใช้ก็จะไม่ใช่แบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยก็จะไม่ใช่แบบขอให้แกมีความสุขมากๆนะอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมดังนั้นข้อหนึ่งถือว่าสำคัญมากก็คือคำอวยพรเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับผู้รับพรและโอกาสที่เราจะอวยพรผ่านไหม ผ่านอันนี้ชัดเจนต่อไป สอง เขียนถึงโอกาสในการให้พร เช่นวันนี้วันเกิดเพื่อน เอช บี ดี นะจ๋าอันนี้ก็ถือว่าโอกาสแล้วนะบางทีเราไม่ต้องเริ่มด้วยคำว่าเนื่องในวันเกิดของเธออย่างนี้ก็ไม่ต้องก็ได้นะมันจะดูเป็นทางการไปแต่ถ้าเราอวยพรให้ญาติผู้ใหญ่เนื่องในวันเกิดของคุณพ่อเนื่องในวันเกิดของคุณแม่อันนี้ได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนเรา เอช บี ดี นะจ๋าอย่างนี้ได้เลยไหม ได้เลยสุขสันต์วันเกิดนะสมปองอ่ะสมมุติว่าเพื่อนชื่อสมปองอันเนี้ยคือเขียนถึงโอกาสนิดนึงว่าอวยพรให้เขาในโอกาสอะไรอันนี้ผ่านไหมข้อสองผ่านชัดเจนแจ่มแจ๋วครบถ้วนสมบูรณ์ครบถ้วนด้วยนะครบถ้วนสมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปข้อสามถ้าอวยพรให้กับผู้อาวุโสกว่าควรอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้สำคัญกาดอกจันไว้เจ็ดแสนดอก สามและอ่ะสี่และห้ายังไม่ครบเจ็ดแสนกาต่ออันนี้สำคัญมากนะเพราะว่า เวลาเราอวยพรให้กับผู้อาวุโสกว่าเนี่ยภาษาที่เราใช้มันจะต้องสุภาพและเราถือว่าเราเป็นเด็กเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอวยพรให้กับผู้อาวุโสกว่าดังนั้นเราจะต้องขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนถูกไหมเช่นเราจะอวยพรให้กับญาติผู้ใหญ่เราก็จะต้องพนมมือขึ้นมาลูกอ่ะพนมมือหรือยังพนมมือพนมมือขึ้นมา <laughs> พนมมือแล้วก็อาจจะบอกว่าอะไรขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่คุณป้าหรือคุณลุงนะมีอายุวรรณะสุขะพละที่สมบูรณ์ครบถ้วนอย่างเงี้ยภาษาที่เราใช้ก็จะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งดังนั้นจำไว้เลยนะน้องๆถ้าอวยพรให้กับผู้อาวุโสต้องอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาของเขาก่อนไม่ว่าจะศาสนาอะไรก็แล้วแต่เราสามารถอวยพรได้หมดเลยเพียงแค่อ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสากลในศาสนาของเขาอันนี้ผ่านไหมข้อสามผ่าน ต่อไป
ฝ้าหายชัดวัดได้ต้องคู่นี้ แตงโมลำไยจุฬาเฮิร์บดีจริงลองเลย
คอนเฟิร์มนะครับ
เลือกดีดีนะ
จากนี้ทุกออเดอร์มีความสดเป็นเดิมพัน
คำอวยพรต้องเป็นพรที่สร้างสรรค์เออสมมุติว่าวันนี้วันเกิดวันนี้วันเกิดเราเลยตื่นเช้ามาตักบาตรด้วยจิตที่ร่าเริงแจ่มใสแต่เพื่อนมาอวยพรว่าแก่ขึ้นอีกปีแล้วนะแก่ อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะมีความรู้สึกเฮ้ยมันมันแก่ใช่ไหมดังนั้นหลักเกณฑ์การอวยพรเลยถ้าเป็นวันเกิดเนี่ยเราจะไม่พูดถึงเรื่องแก่ เราจะไม่พูดถึงเรื่องเจ็บเราจะไม่พูดถึงเรื่องตายเราจะไม่พูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอุบัติเหตุต่างๆคำพูดทุกอย่างจะต้องเป็นในแนวสร้างสรรค์เช่นอะไรบ้างแนวสร้างสรรค์สุขภาพที่ดีความร่ำรวยเงินทองความสำเร็จอย่างเงี้ยคือคำอวยพรที่สร้างสรรค์เราก็ประดิษฐ์ไปตามความเหมาะสมผ่านไหมข้อสี่ผ่านครบถ้วน ต่อไปหลักเกณฑ์ข้อสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญมากกาดอกจันไว้เก้าล้านดอกเหมือนกัน กาดอกจันไว้นะเก้าล้านดอกใช้ภาษาที่เหมาะสมโดยใช้คำพูดที่ไพเราะและสุภาพทุกคนอยากได้ยินคำพูดที่สุภาพไหมถามเด็กป ห้า อ่ะอีกรอบทุกคนอยากได้ยินคำพูดที่สุภาพไหมทุกคนอยากได้ยินคำพูดที่สุภาพหมดเลยดังนั้นไม่ว่าเราจะอวยพรให้ใครก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องคำนึงถึงความสุภาพไว้ต่อให้ถ้าคนนั้นเนี่ยเป็นเพื่อนที่สนิทแบบซีกันเลยอ่ะกอดคอกันไปทุกที่เลยบางทีภาษาที่เราใช้เนี่ยอาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่อันนี้ครูอุ้มเข้าใจแต่ข้อความทั้งหมดต้องอยู่บนพื้นฐานของความอะไรความปรารถอะไรลูกความปรารถนาดีอันนี้คือประเด็นหลักจบแล้วนะหลักเกณฑ์ในการเขียนคำอวยพรของครูอุ้มในวันนี้ทั้งห้าหลักเกณฑ์ครบถ้วนไหมครบถ้วนเข้าใจไหมเข้าใจยากหรือเปล่ายาก <laughs> อย่าพยักหน้าตามครูอุ้มนะครูอุ้มเชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนเนี่ยจะต้องเข้าใจในเนื้อหาวิชาความรู้ที่ครูอุ้มนำมาให้อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้เนี่ยได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยดีกว่าไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบทเรียนที่เพิ่งเรียนผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe ให้ครูอุ้มด้วยนะคะ